คนกันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กันในช่อง Nami Cast Game อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในเกม Shadow Fight 2 อีกเช่นเคยนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะฮะก็เริ่มเลย <coughs> เพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับผม มาครับผม เปิดมาก็โดนทุ่มเลย ยี่เฮ้ยหลบได้ถวย เออ เออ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  นี่ ไม่ได้เล่นนานนะครับฝีมือลดลงมาก มา เอ๋อาวุธหลุด เอออุ้ย ปักห้าขวดไงด่านที่3นะครับผม นี่ หัวหมุนไป มาครับเฮ้ย นี่หัวหมุนไหมไม่หมุนด่านที่5นะครับ นี่ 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 ตาที่6ครับผม มา นี่ ชึบ ชึบไม่โดน เอ๊ะดาวกระจายเอาลูก ด่านที่ 7 นะครับ มาเลยไอ้ดำ ไม่น่าไปล้อมันไว้ไอ้ดำเลย เฮ้ย ผมจะตายแล้ว นี่ ชิบหายแล้ว นี่ ชึบ พลัง อีเหี้ย เอ้ย อู้ เฉียดฉิวทุกคน ด่านที่ 8 ครับผม เงียบ เชียบ นี่ หัวหมุน ไม่หมุน นี่ อุ้ย รอดมาได้ไงวะ นี่ เชี่ย เฉียดฉิว <laughs> ด่านที่ 9 ครับผม ผมว่าด่านนี้ผมตายแน่ๆ เลย นี่ เอ้ย เย่ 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 นี่ นั่นไง ตายจริงๆ ด้วยฮะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาไปดีกว่า โอเคครับผมทุกคน วันนี้ผมมีอะไรจะบอกนะครับผมก็ ขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจนะครับผมที่ให้ผมมาทำ YouTube ถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่คนนี้มากเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ อาจจะสั้นไปนิดนึงก็ EP หน้าครับผมบาย